ทันทีที่ปรากฏตัวก็มีแฟนๆ ตามกรี๊ดตามถ่ายรูปกันแน่นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเจ้าหมีครั้งตัวสีฟ้านะคะ แทบจะกลายเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่พลาดไม่ได้ไปแล้ว ก็ออกมาโชว์ตัวทักทายแฟนคลับ เรียกน้ำย่อยกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลยค่ะ บรรยากาศหน้างานคอนเสิร์ต BLACKPINK BORN PINK in Bangkok ที่สนามศุภชลาศัยคึกคักสุดๆ ค่ะ เราเห็นชัดเลยคือแฟชั่น การแต่งตัวของ Blink ชื่อของแฟนคลับนะคะ เพราะว่านี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว จัดใหญ่จัดเต็มค่ะ และที่พร้อมสุดๆ อีกหนึ่งอย่าง คืออุปกรณ์จำเป็นสำหรับบรรดาแฟนๆ ที่ลงบัตรหลุม หรือว่าบัตรยืนค่ะ มีครบทั้งพัดลม ไปจนถึงยาดม หรือว่าบางคนมีรองเท้าเสริมส้นนะคะ เพิ่มความได้เปรียบในการดูโชว์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากความกังวลของแฟนๆ ละค่ะ ว่าจำนวนคนดูบัตรยืนวันนี้ก็น่าจะมีมากไม่ต่างจากเมื่อวาน แม้จะได้ feel ได้บรรยากาศแบบใกล้ชิดศิลปิน แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงกับความแออัด จนหลายคนอยากสะท้อนกลับไปถึงผู้จัดงานนะคะ ว่าควรจะมีมาตรการจัดระเบียบ และควบคุมปริมาณคนดูให้ดีกว่านี้ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างคนนี้นักแสดงหนุ่มนะคะ อั๋นอัครพัฒน์ค่ะ บุญนาคก็กดบัตรยืนได้มาค่ะ ก็ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเนี่ยมีคนเป็นลม วันนี้ก็เลยเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้มาเพียบเลยค่ะ ลูกอม ยาดม พร้อมค่ะ
เมื่อวานอันดูผ่านโซเชียลมีเดียก็วันนี้ก็เลยต้องรีบมาเพราะเห็นเขาบอกว่าคนเยอะมากอะไรเงี้ยครับใช่
บางคนถึงขั้นเป็นลมวันนี้มีคนเตือนว่าให้เอาลูกอมมาด้วย
ใช่ครับผม เนี่ยก็เตรียมมาครับลูกอม
ขอดูได้ไหมคะขอดูหน่อย
มีอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้น มียาดมยาหม่องครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวว่าจะยังไงแต่เห็นเขาบอกว่าห้องน้ำนี่โหดมาก เดี๋ยวมาดูกันแล้วว่าของจริงเป็นยังไง
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ
อยากเห็นใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าบัตรนั่งมันแอบไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพอเราเห็นว่าแบบเขาเปิดขายไม่หยุดเลยขายเรื่อยๆเลยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างกับว่าบัตรยืนมันจะแน่นขนาดไหน
คิดว่าแบบจะอึดอัดไหมจะหายใจออกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกคนมันเยอะเกินค่ะ จากรูปเมื่อวานที่หนูเห็น มันใหญ่มากอะคนมันเยอะมากอะค่ะ
ใช่
แล้วภาพที่แบบวิ่งเข้าไปแบบจองที่กันอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกอันตรายมากๆ ใช่
สำหรับแฟนเพลงนะคะ อีกโมเมนต์ที่ดีที่สุดของคอนเสิร์ตก็คือแฟนเพลงด้วยกันเองนี่แหละค่ะ บางคนนะคะทำป้ายมาพิเศษเลย เอาไปเป็นมีมให้เหล่าบลิงค์เนี่ยได้มาถ่ายรูปด้วยกัน หรือว่าที่เห็นได้เยอะสุดนะคะ คือการทำของ giveaway ค่ะ เอามาแจกแฟนคลับด้วยกันเอง มีทั้งแต่งรูปปริ้นรูปมาแจกนะคะ แถมขนมกินแก้หิว หรือว่าที่ต่อแถวคิวยาวแบบที่เห็นนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกจากแฟนคลับบ้านต่างๆ อย่างเช่นบ้านเจนซูค่ะ ที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ออกไอเดียทำของมาแจกกันหลายอย่าง เพราะว่าถือเป็นของขวัญรับวันเกิดของจีซูและเจนนี่สองสมาชิกที่เกิดในเดือนนี้ไปในตัวนะคะ ซึ่งแม้จะต้องลงทุนลงแรงกันเอง แต่แฟนๆเขาบอกเป็นความสุขแล้วค่ะ ได้ทั้งมิตรภาพและรอยยิ้มจากคนที่ได้รับด้วยค่ะ
เห็นคนอื่นทำก่อนแล้วก็ทำบ้างอะไรเงี้ยเหมือนของที่ระลึกมากกว่าค่ะ แต่ว่าบางอย่างก็ทำให้เป็นมีความเป็นลายเส้นของเราหรือว่ามีความเป็นตัวตนของแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคือจะมีรถตุ๊กๆที่เป็นของเจนซูไทยใช่ค่ะ 26 คันอยู่ในกรุงเทพค่ะ
การให้มันไม่จำเป็นต้องได้รับเสมออะค่ะ คือเราแค่ให้เราก็มีความสุขแล้ว แล้วก็คนที่ได้รับก็มีความสุขด้วยเราก็โอเคแล้วค่ะ
เลยค่ะเรียกว่าระดับโลกได้เลยแบบอย่างไม่อายปากแล้วก็ลิซ่าพี่ลิซ่าก็ทำให้แบบว่าประเทศไทยแบบว่าได้แบบว่า มีความแบบเจิดจรัสได้แบบว่าอย่างถูกทำนองใช่ค่ะ
เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย
ส่วนช่วงที่เปิดประตูให้แฟนคลับเริ่มทยอยเข้าไปในส่วนคอนเสิร์ตได้นะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้มีการจัดการที่ค่อนข้างเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์เส้นทางอยู่ตลอด ว่าบัตรโซนไหนเข้าด้านไหน เพื่อให้แฟนๆสามารถเข้าไปด้านในได้สะดวกนะคะ และอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนด ซึ่งก็จะทำให้สี่สาว BLACKPINK สามารถเริ่มการแสดงได้ตามเวลาที่วางไว้ค่ะ โดยหลังจากเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตทั้งสองรอบที่ไทยนะคะ สาวๆ จะมีเวลาพักอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางไปเปิดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงค่ะ